ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักคำ นี่พลอยแกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยอะแค่แฟนคนเดียวแกเงาไม่อยู่เลยอะ
แหมอีตะลิงปิง แกยังบ่นอยู่เลยไม่ใช่เหรอว่าพี่เบนซ์ไม่ยอมอยู่บ้านกับแกแกก็เอาไม่อยู่หรอก
นี่อีป๊อปทำไมคนอย่างกูจะเอาไอพี่เบนมันไม่อยู่วะนี่ใครกูซินนะคะคนระดับอย่างกูอะเอาอยู่อยู่แล้ว เอ๊ะแล้วที่มึงพูดเมื่อกี้หมายความว่าไง
งั้นแกช่วยบอกพวกฉันหน่อยสิว่าแกทำอะไรบ้างแล้วเอาพี่เบนซ์อยู่หมัดเชียว
ฉันบอกให้ก็ได้นะก่อนอื่นอะแกก็ต้องให้เขาซื้อของให้แกเยอะๆเพราะถ้ายิ่งเขาลงทุนกับแกมากเท่าไหร่อะเขาก็ยิ่งไม่กล้าไปจากแกมากเท่านั้น แกเข้าใจไหมแกเข้าใจปะเข้าใจหรือเปล่า
แล้วถ้าเขาไม่ซื้อล่ะ
เอ้าก็ถ้ามันไม่ซื้อก็ตบมันไปเลยที่หัวตบไปสักทีสองทีมันจะได้ซึมเข้าสมองเดี๋ยวมันก็ซื้อให้เองแหละ พลอยใน TikTok เขาก็มีสอนนะเว้ยว่าแบบให้ทำหน้าอย่างนี้ แล้วก็พูดไปเลยว่าทำไมมีปัญหาอะไรมีอะไรก็พูดมาสิวะ
กลับมาแล้วจ้า
คอยดูนะคอยดูนะ โอ๊ยคอแห้งหิวน้ำจังเลยอ่ะ
อยู่น้ำ อ่ะน้ำ
ขอบคุณนะแต่ ตอนนี้ฉันหิวแล้วอ่ะเตงไปทำมาม่าให้เขากินหน่อยสิ
หิวก็ไปต้มกินเองสิ
ฮะ อะไรนะเมื่อกี้เตงพูดว่าอะไรนะ Excuse me
ก็ ตัวเองก็ไปต้มก่อนสิก็เขานัดกับไอ้โจ๊กไว้อะเดี๋ยวต้องออกไปแล้วเนี่ยนัดเตะบอล
เตงบอกให้เขาไปต้มเองใช่ปะ เตงคิดดีๆนะคิดดีๆก่อนตอบนะ เพื่อนเขาก็อยู่เนี่ย ถ้าเตงตอบชุยๆจบไม่สวยแน่ ค่อยๆคิดดีๆแล้วก็ตอบดีๆเข้าใจปะ
เออแค่นั้นเดี๋ยวไปทำให้ก็ได้ อ่ะกินซะ
นี่ซินแกรีบกินเถอะหยุดแกล้งพี่เบนซ์ได้ละ
เตงก็ป้อนเขาก่อนสิเขาถึงจะยอมกิน
เฮ้ยป๊อปมึงเอาไปแดกดิไอ้นี่มันเรื่องมากชิบหายเลยวะ
ขอบคุณครับพี่เบนซ์ชะนีไม่กินเลย ผมกินเองฮะ
อีป๊อปนั่นมันมาม่าของฉันนะเฮ้ยอีป๊อปอีงูพิษ พี่มานี่เลย ทำไมแตงทำกับเขาได้ลงคออ่ะ
เขาทำอะไรตัวเอง
ก็เพื่อนเขาอยู่เนี่ยแตงก็ตามใจเขาหน่อยสิ
อะไรจะให้พี่ตามใจอะไรตัวเองอีกฮะพี่ตามใจมาโดยตลอดแล้วเนี่ยพี่ต้องรีบไปนะเนี่ยมีนัดเตะบอลกับไอ้โจ๊กเนี่ย
แล้วทำไมเตงต้องขึ้นเสียงใส่เขาด้วยอะ ถ้าเตงจะทำเงี้ยเราก็เลิกกันเลยดีกว่า
เออเลิกก็เลิกสิ ยิ่งเลิกได้วันนี้เลยยิ่งดี
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไอ้ที่เขาทำนั้นก็ทำแต่ทำแต่ไม่เคยสมหวัง
หรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่า
หรือเป็นเพราะราศีของดวงดาวหรือเปล่า
หากจะตายก็ตายไปแล้ว
เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร่เท่าไหร่
ใจมันเจ็บกี่ครั้ง กี่ครั้ง ไม่ยอมให้เธอเสียใจ
หนักกว่าเธอก็เจอมันแล้ว
กูเจ็บ
แต่ก็ได้ทุกทีทุกที
มาเจ็บ